โค้ชหนึ่งโค้ชอ่านครับวันแรกครับวันแรกครับนี่ นายท้ายตัวตึงครับ เห็นบอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้งครับ ครับสวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจ เรือยาว โอ้ยบุเห็นเนาะพี่น้องแฟนเพจบุษบาสตูดิโอครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจบุษบาสตูดิโอครับ เพจนี้ก็ บอกเล่าเรื่องราวครับเกี่ยวกับอู่ต่อเรือและก็เรือยาวครับในเขตจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง วันนี้เรา พามาชมการซ้อมเรือของพี่น้องชาวอากาศอำนวยครับ ซึ่งจะเตรียม ไว้สู้ศึกงานแข่งเรือประจำปี บุญประเพณีของชาวอากาศอำนวยในวันที่ 8-10 กันยายน 2565 ครับ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2565 ครับ ก็ หวยที่ออกวันนี้ก็อะไรนะเลขล่าง 14 ครับ บน 594 ครับ ก็โดนไปนะครับ โอเค ผมมากับลูกสาวสองคนมื้อนี้อยากอาจ จะบ่สะดวกปานใดจ้าลูก อ๋อเดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวพ่อแกะให้ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อเนาะแป๊บเดียว โอ้โห อันนี้ลงซ้อมวันแรกหรือเปล่าครับ <laughs> อ๋อนี่ครับโค้ชหนึ่งโค้ชอ่านครับวันแรกครับวันแรกครับนี่ นายท้ายตัวตึงครับ <laughs> ก็มันมี5ลำครับวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลงครับ โอเคผมอาจจะไม่สะดวก ในการถ่ายเท่าไหร่นะวันนี้นะครับ เนื่องจากว่า มากับลูกสาว2คนแล้วกลัวตกน้ำนะครับ อาจจะไม่เต็มที่เหมือนทุกวันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยดู มาครับ โค้ชกล้วยครับยัง ฝึกน้องๆอยู่ครับ เห็นบอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้งครับ จ๋าเอาโยนเลยลูกโยนเลย จ้า นี่ครับ อาจจะโฟกัสไม่เข้านะครับ นี่ดูครับดูท่าโค้ชกล้วยก่อน นะครับ การหัดใหม่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ ยังไงลูก จ๋า พ่อจ๋าแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครับสภาพอากาศก็ ครึมๆครับเหมือนฝนจะตกครับ แต่ว่าตอนช่วงเที่ยงๆก็ตกลงมาแล้วรอบหนึ่งละนะครับตกลงมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูไปที่แถวๆจุดปล่อยเรือครับ นี่ การยืนตรงหัวเรือนี่ก็เพื่อ จะได้ดู คนที่มา จะได้ดูฝีพายเนาะจะได้ดูถนัดว่าใครจัดระเบียบ การพายไม่ถูกต้องนะครับ จ๋า <laughs> อุ้ยฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนลงเม็ดอะ ฝนตก โอ้ยอย่าเพิ่งตกเลยครับ ฝนตกลูก ตายแล้วอาจจะได้เข้าร่มครับ กล้องผมไม่สะเทือน อะไรนะไม่สะเทือนน้ำครับ โอ้โหเสียดายจริงๆครับ น่าจะเอาร่มมาด้วย ไม่น่าจะไหวแล้วครับ เริ่มลงเม็ดแรงขึ้นละ โอเคครับเดี๋ยว เราไปเข้าร่มก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่เนาะ โอเค ฝนหยุดครับ เราก็ถ่ายต่อ แต่โฟกัสอาจจะไม่ค่อยเข้าหน่อยนะ ผมปล่อยโฟกัส auto เลย โยนเลยลูก นี่ครับ นี่ครับ อยากพายเหมือนกันครับ อยากพายเหมือนกัน จ้าลูก มาครับลงมาอีกรอบครับ กล้วยลงมาอีกรอบแล้ว
นับด้วยนับด้วย คนลายคนอยู่ เท่าดังกว่าเลยดิ
เอาครับมา จ้า ระวังลูกระวังระวัง จ้า ไป อู้ระวังระวังลูกระวังระวัง
นับทุกคน ทุกคนนับทุกคน ว่าเหนื่อยแล้วอย่าล้วนอย่าล้วนไป เหนื่อยแล้วอย่าล้วน พวกจะว่าไปเนี่ยพวก อย่าลืมนะอย่าลืมนะ30นะ30นะ เที่ยวเที่ยว ไปก่อน
อุ้ยแม่มาแล้ว ลงต่ำครับ พายเรือลูกถ้าพายเรือเนี่ย ฝนตกนิดนึง แล้วก็หยุดไป ตก ไม่กี่เม็ด
ไหนไหนเขาเต้นยังไง มานี่มา ดูดิ
อุ้ย อะไรอะฟ้าแลบเหรอ
เดี๋ยว
น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายครับ ลงมารอบนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ
เพราะวันวาฝนตก
มืดมากแล้วครับตอนนี้ ประกอบกับฝนตกด้วย
หมดแล้วไปเต้นตรงนั้นไปเต้นตรงนั้นไป ไปแม่ถ่ายให้ปะ เดี๋ยว
โค้ชกล้วยครับต้อง จริงจังครับปีนี้ โชว์พุงนิดหน่อย ไม่โชว์ตกเรือซะหน่อยอ่ะ <laughs> แต่ถือว่าระเบียบใบพายดีขึ้นนะครับ
ว่าเรือไปแล้วอย่าไหลคืนอย่าไหลคืน ไปก็ว่าเดิม นับมานับมานับมา หัวขยับขาหนีบ
โอเคดีขึ้นครับแต่สายตาผมว่าดีขึ้นจากวันแรกเลย เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ กำลังอย่างเดียวครับเนี่ย โอ้สั่น
เตรียมตัวเพื่อจ่าย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาเดี๋ยวดูมาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วแป๊บ มาแล้วทำยังไง เอาพายเรือยังไงลูก มีทางนี้ เขาพายเรือยังไง
ด็อกเตอร์ลงครับวันนี้ ด็อกเตอร์ลงพายมั้งครับปีนี้เนี่ย ซ้อมทุกวันนะครับซ้อมทุกวันนะครับใครอยากชมก็มา บรรยากาศริมน้ำยามครับ
ค่ะ ไปบ้าน เราบ๊ายบายเขา
เดี๋ยวเหลืออีกลำหนึ่งครับลงมาเราก็จะ ปิดคลิปครับ มาดูอีกลำ น่าจะสุดท้ายแล้วครับ จัดใบกันอยู่ครับ
อย่าลืมแขนล่างนะ อีแห่ คนหนานี่ เอื้อมมาเลยให้มันอยู่แนวนั้น บิดเอาบิดเอาบิดเอา บิดเอื้อมเอาลายๆเลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บ10 คู่10 คู่10 คู่บ่ใส่น้ำหนัก เน้นท่าแล้วบ่ต้องเร็ว ให้พร้อมเบิ่งใบหน้าเบิ่งใบหน้าเบิ่งใบหน้าบ่ต้องใส่น้ำหนักหลาย รีแลกซ์รีแลกซ์ ไว้ใส่น้ำหนักใส่หลายแท้
ฟ้าแลบอีกแล้ว ต้องกลับแล้วครับ โอเคครับ งั้นก็ปิดคลิปวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ